ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AirCrash Story Channel นะครับ วันนี้จะมีเรื่องราวอุบัติเหตุทางการบินของสายการบิน Silk Air เที่ยวบินที่ 185 ขณะที่ทำการบินเดินทางไปยังสิงคโปร์ได้ไม่นานนัก เครื่องบินก็ขาดการติดต่อและหายไปอย่างปริศนาเหนือเกาะสุมาตรา ก่อนที่จะพบเป็นเศษซากอยู่ใต้โคลนในแม่น้ำมูซิของประเทศอินโดนีเซีย เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความยากลำบากในการสืบสวน และพลิกบทสรุปของเจ้าหน้าที่สืบสวน เรื่องราวจะเป็นมายังไง และสาเหตุการตกจะเกิดขึ้นจากอะไรนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ โบอิ้ง737 เป็นเครื่องบินสัญชาติอเมริกันขนาดกลางทางเดินเดี่ยว มี 2 เครื่องยนต์ มีพิสัยการบินระยะสั้นไปจนถึงปานกลาง สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 168 คน เป็นเครื่องบินพาณิชย์ที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Airbus A320 เที่ยวบินที่ 185 จะมีเส้นทางบินจากสนามบินนานาชาติซูการโนฮัตตา ในกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ไปยังจุดหมายปลายทางที่สนามบินนานาชาติชางงี ประเทศสิงคโปร์ ในเที่ยวบินนี้จะมีผู้โดยสารทั้งหมด 97 คน ลูกเรือ 5 คน โดยจะมีผู้ที่ทำการบินทั้งหมด 2 คน ได้แก่คนที่ 1 กัปตันซูเวหมิง มีอายุ 41 ปี และนักบินผู้ช่วยดันแคนวอร์ด มีอายุ 23 ปี เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ปี 1997 Silk Air เที่ยวบินที่ 185 กำลังบินไต่ระดับความสูงไปที่ 35,000 ฟุต เครื่อง Boeing 737 บรรทุกผู้โดยสารทั้งหมด 97 คน และลูกเรือ 5 คน จากกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ไปสู่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นฐานการบินของ Silk Air เที่ยวบินนี้จะใช้เวลาในการบิน 80 นาที ผ่านทางเหนือป่าดิบชื้นของเกาะสุมาตรา ไปสู่สนามบินนานาชาติชางงีในประเทศสิงคโปร์ กัปตันซูเวหมิงเคยมีประสบการณ์ขับเครื่องบินขับไล่ของสิงคโปร์มาก่อน นักบินผู้ช่วยดันแคนวอร์ดมีอายุ 23 ปี เป็นนักบินจากนิวซีแลนด์โดยกำเนิด เขาทำงานให้กับ Silk Air มาปีกว่าแล้ว เขาเคยได้ออกบินตั้งแต่อายุ 14 ปี และมีความชำนาญกับเครื่อง Boeing 737 เป็นอย่างมาก เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่อง 737 ลำใหม่ของ Silk Air และเพิ่งผ่านการตรวจเช็คในรอบ 9 เดือน การเดินทางและการสื่อสารก็ราบรื่นตามปกติไม่มีปัญหาอะไร เที่ยวบินที่ราบรื่นแบบนี้ก็เป็นปกติที่นักบินจะยืดแข้งยืดขากันบ้าง กัปตันได้เดินออกจากห้องนักบินเพื่อผ่อนคลายการทำงาน 30 นาทีหลังจากที่เครื่องบินออกจากสนามบินจาการ์ตา เจ้าหน้าที่ ATC ได้ติดต่อวิทยุตามตารางที่ต้องทำเป็นครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับเที่ยวบินที่ 185 นักบินผู้ช่วยก็ตอบรับทราบ และยืนยันตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ATC ตามปกติ นักบินได้รับแจ้งให้เช็คอินอีกครั้งกับเจ้าหน้าที่ ATC ในสิงคโปร์ เวลาผ่านไป 6 นาที เจ้าหน้าที่ ATC ไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากนักบิน ต่อมาขณะที่ยังคงบินอยู่ที่ระดับความสูง 35,000 ฟุต เครื่องบินก็เกิดการเสียหลักอย่างกระทันหัน และดิ่งหัวเครื่องลง ผู้โดยสารและลูกเรือที่ไม่ได้รัดเข็มขัด ก็กลิ้งกระแทกไปมาในห้องโดยสาร และจากนั้นเครื่องบินก็ขาดการติดต่อไปอย่างไร้ร่องรอย ที่สถานีควบคุมการจราจรทางอากาศในกรุงจาการ์ตา เที่ยวบินที่ 185 ได้หายไปจากจอเรดาร์ เจ้าหน้าที่ ATC ไม่ได้ยินสัญญาณช่วยเหลือแต่อย่างใด เขาพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือจากนักบินอื่นๆ เพื่อติดตามเที่ยวบินที่หายไป ไม่นานนัก ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้พบเศษซากของเครื่องบิน ซึ่งคาดการณ์ว่าเครื่อง 737 ได้จมอยู่ใต้ท้องน้ำที่มืดมัวของแม่น้ำมูซิในประเทศอินโดนีเซีย แค่ครึ่งทางจากจาการ์ตาไปสิงคโปร์ ข่าวการตกของสายการบินซิลส์แอร์ก็ทำให้หลายๆ คนในสิงคโปร์ช็อกไปตามๆกัน เพราะเนื่องจากผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นชาวสิงคโปร์ มีความหวังน้อยมากที่จะมีผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ 24 ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่สืบสวนของอินโดนีเซียก็ได้เริ่มสืบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่พบซากชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นจำนวนมาก และทำให้รู้เลยว่าไม่มีใครรอดชีวิต เจ้าหน้าที่สืบสวนได้รับความช่วยเหลือจากทหารเรือ เพื่อพยายามกู้ซากเครื่องบินขึ้นมาให้ได้ เศษซากของเครื่องบินจมอยู่ใต้แม่น้ำ เป็นน้ำขุ่นที่เต็มไปด้วยดินโคลน และซากของเครื่องทั้งหมดก็อยู่ใต้โคลนพวกนั้น จุดที่เครื่องตกยังไม่พบศพของผู้คนบนเครื่อง และทีมนักค้นหาก็ยังไม่พบซากส่วนต่างๆของมนุษย์ ในช่วงยุคนั้น เครื่อง Boeing 737 เป็นที่นิยมใช้กันมากทั่วโลก เครื่องยนต์ไอพ่นในรุ่น 300 ถูกส่งประกอบเข้ากับเครื่องบิน และผลิตเครื่องรุ่นนี้อย่างต่ำ 5 ลำในทุกๆเดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนก็อยู่ภายใต้ความกดดันที่ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เจ้าหน้าที่สืบสวนชาวอินโดนีเซียต้องเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ในชีวิตการทำงานของเขา เครื่อง Boeing 737 ก็เป็นเครื่องบินที่ประกอบในอเมริกา เขาจึงได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ NTSB ในการสืบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบระบบเครื่องยนต์ว่าขัดข้องตรงไหน แต่ก็ไม่ทราบว่าตรงจุดไหนเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ การไม่รู้ว่าเศษซากจมอยู่แห่งหนใดทำให้ยากในการทำงาน และสิ่งที่สำคัญก็คือ การหากล่องดำทั้งสองกล่องที่จมอยู่ในแม่น้ำ การค้นหากล่องดำในแม่น้ำทำได้ยากมาก เพราะทัศนวิสัยใต้น้ำแทบจะเป็นศูนย์ นักค้นหาต้องดำน้ำเข้าไปใกล้ๆ และใช้มือในการควานหาวัตถุที่อาจจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบิน ถ้าหากกล่องดำถูกฝังลึกลงไปในโคลนก็อาจจะทำให้หามันไม่เจอ ผู้ฝึกสอนนักบินของสายการบินซิลส์แอร์ก็ได้เข้าร่วมการสืบสวนในครั้งนี้ด้วย เขามีประสบการณ์กับสายการบิน และเคยทำงานกับนักบินที่เสียชีวิตทั้งสองคนมาก่อน เพื่อให้เข้าใจรูปแบบการตก เขาได้ศึกษาเรดาร์ของอินโดนีเซีย ซึ่งมันแสดงให้เห็นเส้นทางการบินของเที่ยวบินนี้ เมื่อคำนวณเวลาตั้งแต่เครื่องบินขึ้น พบว่าเครื่องทำการบินแค่ 36 นาทีเท่านั้น 35 นาทีแรกในการทำการบินนั้นยังเป็นปกติ แต่ว่า 30 วินาทีให้หลัง เรดาร์ได้แสดงให้เห็นรูปภาพอันน่าสยดสยองยิ่งนัก เมื่อตอนที่เครื่องบินบินต่ำกว่า 20,000 ฟุตนั้น เขาไม่สามารถมองเห็นเครื่องบนเรดาร์ได้อีกต่อไป แต่เมื่อเครื่องอยู่ระดับ 35,000 ฟุต และร่วงลงมาที่ 20,000 ฟุต มันบอกได้เลยว่าเครื่องกำลังตกด้วยความเร็วกว่า 30,000 ฟุตต่อนาที และนี่ก็คือการตกครั้งใหญ่ที่รวดเร็วที่สุด เจ้าหน้าที่สืบสวนต้องการหากล่องดำให้ได้อย่างมาก เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถตักดินเพื่อตักโคลนขึ้นมาและหาอย่างละเอียด และไม่นานนัก เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ได้เบาะแสสำคัญ มีพยานพบเห็นบอกว่าเห็นวัตถุบางอย่างกระเด็นปลิวไปที่ป่าแห่งหนึ่งใกล้ๆกับแม่น้ำ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็พบกับชิ้นส่วนปีกที่ส่วนหางของเครื่องบินที่กระเด็นออกมา ตัวยกเล็กๆที่ส่วนหางด้านหลังนั้น คือตัวช่วยบังคับองศาให้เครื่องขึ้นและลงทำให้เจ้าหน้าที่ได้รู้ว่านี่คือชิ้นส่วนที่หลุดออกมาก่อน กุญแจสำคัญของการค้นหาในครั้งนี้ ก็คือ ถ้าชิ้นส่วนหางด้านหลังหลุดออกมาก่อน นั่นคงจะอธิบายได้ว่าทำไมเครื่องถึงตกในทันที โดยปกติเครื่อง 737 ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความปลอดภัยสูงมาก แต่มันก็มีประวัติที่น่ากลัวอยู่เช่นกัน กับการทำงานที่ผิดปกติของหางเสือ นั่นก็คือหางเสือเอียง ในปี 1991 เกือบ 7 ปีก่อนหน้าที่ Silk Air จะตกนั้น สายการบิน United Airlines เป็นเครื่อง Boeing 737 กำลังเดินทางไปยังโคโลราโดสปริง เครื่องบินได้เอียงไปทางด้านขวา และตกลงสู่พื้นในไม่กี่วินาที ทุกคนบนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมด และ 3 ปีให้หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง 132 คนต้องเสียชีวิต เมื่อสายการบิน US Airlines เป็นเครื่อง Boeing 737 ตกใกล้ๆกับรัฐพิตสเบิร์ก เจ้าหน้าที่สืบสวนเกรงกลัวว่าปัญหาของเครื่อง 737 จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้น ปัญหาเรื่องของหางเสือน่าจะได้รับการแก้ไขมาก่อนแล้ว เครื่อง Boeing 737 ลำที่เกิดเหตุได้รับการปรับแต่งหางเสือมาก่อนแล้วทำให้เกิดคำถามว่าทำไมเรื่องราวแบบนี้ถึงเกิดขึ้นอีกครั้งถ้าหากมีการปรับแก้แล้ว ในวันที่ 5 ของการสืบสวน พวกเขาก็พบเบาะแสที่สำคัญอีกครั้ง นักประดาน้ำได้เจอกุญแจสำคัญของการสืบสวนที่จมอยู่ใต้โคลนในก้นแม่น้ำ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้พบกล่องบันทึกข้อมูลการบิน FDR จึงส่งไปถอดข้อมูลที่กรุงวอชิงตันดีซี ในขณะที่ทีมกู้ซากเครื่องกำลังพยายามตักโคลนขึ้นจากแม่น้ำ พวกเขาก็หวังว่าจะพบกล่องดำอีกกล่องในอีกไม่ช้านี้ ในระหว่างนั้นก็เริ่มทำการค้นคว้าชิ้นส่วนอื่นๆของเครื่องบิน จนเวลาผ่านไป 20 วันที่เที่ยวบินที่ 185 ตก การขุดค้นหาก็ค่อยๆยุติลง ความหวังในการค้นหากล่องดำก็ได้หายไป แต่ว่าณโรงเก็บเครื่องบิน หลายต่อหลายชั่วโมงในการตรวจเช็คเศษซากของเครื่อง ในที่สุดก็ได้พบเบาะแสใหม่ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ตรวจสอบตัวควบคุมไฟของเครื่องบิน ซึ่งองค์ประกอบนี้มีส่วนทำให้หางเสือทำงานผิดปกติ เจ้าหน้าที่พยายามหาต้นตอของการลัดวงจรของไฟ และการสึกหรอของระบบ แต่พบว่ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนได้รู้ว่า ปัญหาของหางเสือไม่ได้เป็นสาเหตุของการตกของเที่ยวบินที่ 185 ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนคาดหวังเบาะแสจากกล่องดำทั้งสองกล่องอย่างมาก แต่ในที่สุดกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบินก็ถูกค้นพบในวันสุดท้ายของการขุดโคลน เจ้าหน้าที่พบมันอยู่ใต้โคลน 27 ฟุตในแม่น้ำมูซี และพบว่ามันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จึงส่งไปถอดข้อมูลที่กรุงวอชิงตันดีซีอีกครั้ง 3 สัปดาห์ของการสืบสวน เจ้าหน้าที่สืบสวนของอินโดนีเซียได้เดินทางมาที่สำนักงานใหญ่ของ NTSB ในสหรัฐอเมริกา เมื่อถอดข้อมูลจาก FDR ทั้งหมด ก็พบว่าข้อมูลต่างๆของเที่ยวบินที่ 185 ไม่แสดงเบาะแสผิดปกติใดๆ สำหรับ 34 นาทีและ 14 วินาที พารามิเตอร์ของเครื่องได้บอกว่า เครื่องปกติดีทุกอย่าง และหลังจากนั้นก็ไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้น เครื่อง FDR ได้หยุดการทำงานราว1วินาทีก่อนที่เครื่องจะเริ่มตกลงมา เจ้าหน้าที่เริ่มฉงนว่าทำไมเครื่องบันทึกของเครื่องบินที่เพิ่งประกอบใหม่ถึงหยุดการทำงานในทันที ในขณะที่ทุกๆอย่างนั้นเป็นปกติ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงเริ่มฟังเสียงบันทึกในห้องนักบิน การฟังเสียงสนทนาก็เป็นไปตามปกติของการทำงาน ก่อนที่จะได้ยินเสียงกัปตันออกจากห้องนักบิน และจากนั้นเครื่องบันทึกเสียงก็หยุดการทำงานไปโดยอัตโนมัติ กล่องบันทึกข้อมูลการบิน และกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน เป็นเรื่องที่ยากมากที่ไฟฟ้าจะตัดการทำงานของทั้งสองระบบโดยอัตโนมัติ บนเครื่อง 737 ตัวเครื่องบันทึกทั้งคู่นั้นอยู่ในตำแหน่งด้านหลังของเครื่องบิน ซึ่งถูกเชื่อมต่อกันอยู่กับระบบกระแสไฟฟ้าหลักของเครื่อง ณ โรงซ่อมบำรุงเครื่องบิน ช่างเทคนิคของเครื่อง 737 กำลังทดสอบเครื่องบันทึกเสียงจากห้องนักบิน เขาลองเปิดสัญญาณเครื่องบันทึกเพื่อให้เห็นว่าถ้าหากเกิดไฟฟ้าขัดข้อง มันจะเกิดอะไรขึ้น ทำให้พวกเขาพบว่าถ้ากระแสไฟฟ้ากระชากจากตัวเบรกเกอร์นั้นทำให้เครื่องบันทึกสามารถหยุดการทำงานได้ แต่พวกเขาก็พบสิ่งอื่นอีกด้วย นั่นก็คือ เมื่อเวลากระแสไฟฟ้ากระชากนั้น จะทำให้เกิดเสียงดังอย่างมาก เมื่อมาฟังเสียงจากการทดสอบ พวกเขาค้นพบว่าเครื่อง CVR นั้นยังคงทำการบันทึกต่อไป หลังจากเกิดกระแสไฟฟ้ากระชาก และมันก็ดังพอที่จะสามารถอัดเสียงตัวมันเอง ก่อนที่มันจะพังได้ แต่เมื่อกลับมาฟังเสียงในเที่ยวบินที่ 185 อีกครั้ง ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่คล้ายกันเลย เครื่องบันทึกทั้งสองตัวหยุดการทำงานในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน และไม่มีหลักฐานการเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องแต่อย่างใด และการดึงเบรกเกอร์ออกก็ไม่ได้มีเสียงแต่อย่างใด ด้วยสิ่งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนปวดหัวกันมากยิ่งขึ้น ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนได้สงสัยว่า หรือจะมีใครบางคนหยุดการทำงานของเครื่องบันทึกด้วยความจงใจ ซึ่งมันเป็นการผิดกฎของสายการบิน ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบันทึกการบิน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงพยายามลองใช้เครื่อง simulator เพื่อเป็นจำลองเหตุการณ์ของเครื่อง 737 ที่ตกลงอย่างรวดเร็วจากความสูง 35,000 ฟุต จนต่ำกว่า 20,000 ฟุตจากเรดาร์ พวกเขาปรับให้ simulator ยกอย่างฉับพลัน เพื่อติดตามเส้นทางที่เที่ยวบินที่ 185 ต้องจบชีวิตลง พวกเขาได้ทดสอบตามสถานการณ์ปัญหาการตกมากกว่า 20 วิธี เพื่อให้กราฟใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงที่เรดาร์บันทึกไว้ได้ แต่ก็ไม่มีวิธีใดใกล้เคียงกับกราฟนี้เลย พวกเขามีวิธีเดียวที่จะสามารถทำให้เครื่อง 737 ตกลงมาจากที่สูงลิ่วเหมือนเที่ยวบินที่ 185 ได้ นั่นก็คือการควบคุมด้วยตัวนักบินเอง ต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ ด้วยการหักเครื่องบินเลี้ยวไปทางขวา และเร่งความเร็วสูงสุด และเป็นสิ่งเดียวที่ใกล้เคียงกับ SILK Air มากที่สุดในวันที่เกิดเหตุ หายนะในครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไป 104 ชีวิต ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการกระทำของฝีมือนักบินทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มได้เบาะแสใหม่ หนึ่งในหลักฐานที่สามารถ confirm ได้นั่นก็คือ ตัวฟันเฟืองที่ควบคุมการทรงตัวในแนวนอน ตัวฟันเฟืองนี้เป็นแกนเหล็กที่เชื่อมต่อเข้ากับโครงแนวนอน มันจะหมุนก็ต่อเมื่อนักบินกดสวิตช์ตัดแต่งในแผงควบคุม เพื่อเปลี่ยนระดับของเครื่องบิน เจ้าหน้าที่ได้คำนวณองศาการตั้งค่าของฟันเฟืองครั้งที่ผ่านมา ผลลัพธ์ที่ได้ก็ชัดเจนเลยว่ามันถูกบังคับให้กดลงจากระดับการบิน ซึ่งตัวบังคับถูกสั่งให้ลงอย่างเต็มกำลัง และปีกท้ายของเครื่องมันควรอยู่ในตำแหน่งของแนวระยะเคลื่อนของมันเมื่ออยู่ในระดับความสูง 35,000 ฟุต ด้วยสิ่งที่พบนี้สามารถยืนยันได้ว่า ขณะที่บินอยู่ที่ระดับความสูง 35,000 ฟุต เมื่อนักบินสั่งให้ปีกท้ายหักลงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือหายนะที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบินที่ 185 นักจิตวิทยาของ NTSB ได้สันนิษฐานว่าหนึ่งในสองนักบินนั้น ตั้งใจที่จะทำให้เครื่องตก และฆ่าชีวิตทุกคนบนเครื่องไปด้วย บทสนทนาครั้งสุดท้ายที่แสดงบนเครื่อง CVR นั้นทำให้รู้ว่า นักบินผู้ช่วยอยู่ในห้องนักบินคนเดียว 5 นาทีต่อมา นักบินผู้ช่วยก็ยังสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ ATC และอีก 2 นาทีต่อมา เครื่องบินก็เริ่มดิ่งลง คำถามก็คือ ใครเป็นคนบังคับเครื่องบิน จากการสอบสวนกับคนสนิทของนักบินผู้ช่วยทำให้รู้ว่า เขาไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ไม่มีปัญหาเรื่องการเป็นหนี้ และไม่มีประวัติการเป็นโรคซึมเศร้า ในส่วนของกัปตันแต่งงานแล้วและมีลูก3คนที่กำลังเรียนอยู่ เมื่อสอบสวนคนสนิทของกัปตันทำให้รู้ว่าเขาไม่ค่อยลงรอยกับอดีตเพื่อนร่วมงานของเขาเท่าไหร่นัก เขาทำงานไม่ค่อยเต็มที่ และมักจะเพิ่มความเร็วในการบินอยู่ตลอดเวลา 6 เดือนก่อนหน้านั้น นักสืบได้เรียนรู้มาว่า กัปตันมักจะบินอย่างรวดเร็ว และมีรายงานว่าบางครั้งเขาร่อนเครื่องเร็วเกินไปทำให้ผู้โดยสารรู้สึกหวาดกลัว ทางสายการบินได้ทำการลงโทษเขากับการกระทำในครั้งนั้น จากนั้นเขาก็ถูกปลดจากหัวหน้าผู้ฝึกการสอนให้มาเป็นกัปตันนักบินธรรมดา เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ได้ทำการสืบลึกลงไปอีกทำให้รู้ว่ากัปตันกำลังอยู่ในช่วงภาวะกดดันทางการเงินอย่างสูง และเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เกิดอุบัติเหตุ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจออนไลน์ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานั้น เขาสูญเสียเงินไปมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ และในปี 1997 กัปตันได้ถูกสั่งห้ามไม่ให้เล่นหุ้นในสิงคโปร์ เพราะเขายังมีหนี้สินอยู่เป็นจำนวนมาก และเช้าก่อนที่จะออกบิน กัปตันได้ให้สัญญาว่าจะนำเงินมาใช้คืนให้หลังจากที่เขาไปถึงสิงคโปร์แล้ว แต่ก็ยังมีอีกเรื่องสำคัญที่สะเทือนใจ อุบัติเหตุของ SilkAir นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งมันก็เป็นวันสำคัญของกัปตันในช่วงเวลาที่เขาเป็นทหารอากาศ 18 ปีก่อนหน้านี้ วันที่ 19 ธันวาคม ปี 1979 กัปตันซูเวหมิงได้ออกไปปฏิบัติภารกิจในการฝึกอบรมของกองทัพอากาศ พร้อมกับ3นักบินรบคนอื่นๆ แต่เขาต้องหันเครื่องกลับมาก่อน เนื่องจากปัญหาเครื่องยนต์ของเขาขัดข้อง แต่คนอื่นๆก็ยังคงดำเนินการต่อไป แต่เพื่อนร่วมงานของเขาต้องเสียชีวิตลง เนื่องจากพวกเขาบินชนภูเขาที่มีก้อนเมฆบดบังอยู่ และทั้งหมดนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องจบชีวิตลง หนึ่งในสองนักบินนั้นกระทำการโหดร้ายและเย็นชา ถึงแม้ว่าหลักฐานที่มีอยู่ กัปตันจะเป็นคนฆ่าผู้โดยสารทั้งหมด 97 คน และลูกเรือ 5 คน แต่ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจทำแบบนั้นลงไป มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะแอบดึงเบรกเกอร์ก่อนที่จะเดินออกจากห้องนักบิน โดยที่นักบินอีกคนไม่รู้ กัปตันรอจนการติดต่อครั้งสุดท้ายได้สิ้นสุดลง และเขาค่อยกลับมาในห้องนักบิน เขาคงหลอกให้นักบินผู้ช่วยออกไปนอกห้องนักบิน โดยอ้างเรื่องราวต่างๆ นานาก็อาจเป็นไปได้ จากนั้นคนที่อยู่ในห้องก็จะล็อกห้องนักบินเอาไว้ กัปตันตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง โดยไม่ให้มีการบันทึกใดๆ และไม่ให้รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป ซึ่งใช้เวลาน้อยกว่า 1 นาทีในการที่กัปตันจะนำเครื่อง 737 เอียงไปทางขวาอย่างที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นเขาเป็นคนบังคับให้เครื่องดิ่งลงในระดับ 80 องศา และเขาต้องบังคับเอาไว้แบบนั้น และนักบินอีกคนก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเครื่องบินได้อย่างไร ทุกอย่างจบลงเพียงแค่เวลาไม่ถึง 1 นาที หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเป็นเวลา 3 ปี กองกำลังความคุ้มครองความปลอดภัยทางอากาศของอินโดนีเซีย ได้เปิดเผยข้อมูล ซึ่งมันทำให้แปลกใจเป็นอย่างมาก ผู้ก่อตั้งหน่วยงานของอินโดนีเซีย หรือ NTSC ได้อธิบายว่า สาเหตุของการตกไม่สามารถรายงานได้ เนื่องจากไม่มีบันทึกใดๆเกิดขึ้น เพราะหลักฐานของการตกนั้นไม่มีสาเหตุที่เพียงพอ มันเป็นการปิดบังที่เจ้าหน้าที่สืบสวนคนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ NTSB ไม่สามารถพูดอะไรได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับรายงานของ NTSB ได้ขัดแย้งกับของทางอินโดนีเซียเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องที่หดหู่ใจอย่างมากที่ผลการสืบสวนสรุปว่าเกิดขึ้นจากการจงใจ แต่กลับต้องมาถูกปิดบังความจริงเพื่อเหตุผลบางอย่าง โดยที่ไม่คำนึงถึงผู้ที่สูญเสีย และความพยายามในการสืบสวนของ NTSB เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีก เจ้าหน้าที่สืบสวนหลายคนเชื่อว่า นักบินผู้ช่วยดันแคนวอร์ดคงต้องการให้ความจริงนั้นถูกเปิดเผยออกมา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบเรื่องราวในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ